You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะค้นคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่ในช่วง อัปเดตหุ้นติดตามนะครับผม ผมก็หยิบสามตัวที่ผมอัปเดตกันมา น่าจะได้สี่อาทิตย์แล้วนะครับผม ที่อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็มี BROOK นะครับผมแล้วก็ TTB แล้วก็ STGT นะครับผมสามตัว ในคลิปเดียวนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันนะครับ BROOK ตอนนี้ BROOK ก็ยังคงอยู่ในเกมอยู่นะครับผม ซูมเข้ามาเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เป็นแนวต้านนะครับผม ก็ยังอยู่ในเกมนะครับผม อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงทำ Bullish Divergence ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับผม ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับผมกระทับกันอยู่กับเส้น Signal อยู่บริเวณลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับผม อ่า Money Flow Index ตอนนี้ก็หักหัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะสวยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสามห้า นะครับผม ส่วน เอ ดี เอ็กซ์ นะครับผมยังคงอ่อนยังคงอ่อนแรงนะครับผม ถ้า เอ ดี เอ็กซ์ หักหัวขึ้นมานะครับผม รอบนี้อาจจะมีเบรกสวยๆให้เห็นบ้างนะครับผม ซึ่งเราก็รอกันมาค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับผมสำหรับ BROOK เนาะ แต่เขาก็ยังคงอยู่ในเกมอยู่นะครับผม ผมได้มีโอกาสดู bid offer นะครับผมทั้งอาทิตย์เลยเขาค่อนข้างที่จะขวางไว้ดีนะครับผมฝั่ง bid เนาะ แสดงให้เห็นถึงการประคองราคานะครับผมคือเขาก็ไม่อยากให้มันหลุด ห้าจุดสาม อ่า ศูนย์จุดห้าสาม ศูนย์จุดห้าสอง นะครับผมหรือแม้กระทั่ง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับค่อนข้างเวลาเรามอง bid ค่อนข้างที่จะอุ่นใจนะครับผมสำหรับคนที่มี หุ้น BROOK อยู่ โอเค ซูมเข้ามาดูก็จะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างที่ทำ doji เยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวลบออกก่อน เนี่ย doji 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 ข้ามมา doji ข้ามมา doji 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 วันศุกร์ที่ผ่านมา นี้ก็เป็น doji นะครับผม คือในกรอบนี้ค่อนข้างที่จะมีการ สะสมราคาไว้ดีมากนะครับผม กันไว้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในเกมอยู่สำหรับ BROOK นะครับผม อืม ก็ตามกันต่อไปนะครับผม เนี่ยถอยกราฟออกมานิดเดียวนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าทุนเพื่อนๆเนี่ยอยู่บริเวณ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับผมแล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย กำลังจะลงมา support บริเวณแนวรับเอ่อแนวแนวต้านที่เราให้ไว้ตรง ศูนย์จุดหกเจ็ด เนี่ย ถือว่ามีนัยยะนะครับผมถ้าผ่านแนวนี้ได้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะ ก็โล่งเลยครับนะ high เดิมที่เขาทำไว้ก็ หนึ่งจุดสองสอง นะครับผม ก็น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเขาจะเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับ BROOK เนาะกด Subscribe ไว้เลยครับผมนะครับ โอเคตัวต่อไป TTB อ่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบ หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับผมนะมีขยับขึ้นไปบ้างแต่ก็ยังไม่เคยผ่าน หนึ่งจุดสามสาม ได้นะครับผมก็จะไปติดอยู่แถวๆ หนึ่งจุดสองเก้า ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับ TTB ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็ตัดเส้นสัญญาณนะครับผมแต่ว่าช่องนี้แคบมากนะครับผม อาร์ เอส ไอ เนี่ยเหมือนกับทำ bearish เล็กน้อยนะครับผมสำหรับ TTB เนาะเออไฮเขาย่อนะครับเพื่อนๆ คือดูเส้นสีขาวนะครับผม Money Flow Index จะเห็นได้ว่าตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการไหลออกนะครับผมนะครับ เนี่ยหักหัวลงเลย จะเข้าเขต oversold อยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าห้า เออเข้าไปแล้ว ใช่ไหมเอออืม เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยังจมอยู่นะครับผม ก็หวังว่า TTB นะครับผมจะ sideway แล้วก็ยืนให้ได้นะครับผมบริเวณนี้ ซึ่งเขาก็เคย เป็นแนวรับมาก่อนนะครับเนี่ยก้อนนี้ทั้งก้อนเลย แล้วก็หวังว่าเขาจะ sideway ได้นะครับผม ถ้ายืนอยู่ในกรอบนี้ได้อ่าแล้วก็รอ sentiment ของตลาดให้มันดีๆสักหน่อยนะครับผมบรรยากาศดีๆ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขออย่างเดียว sideway แล้วก็ยืนให้อยู่นะครับ หนึ่งจุดสองห้า เนาะยืนให้ได้นะครับผมสำหรับ TTB นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ time frame week ดิ แต่ time frame week ยังสวยอยู่นะครับ time frame day ส่งผลมาที่ time frame week time frame week ส่งไปที่ time frame month ภาพใหญ่ของ time frame week นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้ตัดเส้น signal นะครับผม อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับผม ก็ยังสวยอยู่ time frame month เส้น signal เขาตัดมานานแล้วนะครับผม เนี่ยนะ ตอนนี้อยู่ที่ว่าเขาจะผ่านศูนย์ได้เมื่อไหร่นะครับผม TTB ถ้าผ่านศูนย์ได้ก็โอ้โล่งเลยนะครับ มีพื้นที่ให้วิ่งอีกเยอะนะครับผม ไฮใกล้สุดอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ เนาะ อืม ผมก็ยังชอบอยู่สำหรับ TTB เนาะ อืม ต่อไป STGT มาที่ Time Frame Day โอ้ คุณพระนะครับ คุณพระ คุณพระ ตอนนี้ก็ทำโลขึ้นมาอีก อุ้ย สิบสองบาทเก้าสิบตังค์นะ นะครับเพื่อนๆ คือถ้าชอบหุ้นตัวนี้ต้องมี Money Management ดีๆนะครับผมสภาพคล่องนี้ต้องมี แล้วก็หาจังหวะเข้าเนี่ย ต้องแบ่งไม้ดีๆ แล้วก็ซอยทีๆนะครับผมห้าม all in เด็ดขาดไม่งั้นคุณจะดอยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ เข้ามาดูที่ BROOK อืม ก็ต่ำสุดเขาก็ยังให้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับผมซึ่งเขาปิดตลาดอยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับผม จุด bottom ก็แคบลงมานะครับผมเนาะใครที่ยังมีกระสุนในการถัวเฉลี่ยก็ถือว่าได้เปรียบแล้วนะครับผม สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อยู่ตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวลองเราลองมาหาดูอ่ะเดี๋ยวลองปรับราคา สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อ่า อันนี้ลบทิ้งไปเลย อ่ะ ให้แค่นี้นะครับผม ถ้าหลุด สิบเอ็ดจุดห้า เอ้ย เอา สิบจุดห้าศูนย์ ซะแล้วอันนี้ ถ้าหลุด สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เลิกงานครับ STGT อืม พื้นที่ให้เขากลับตัว โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะครับ ไฮสูงสุดก็อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ แต่ผมคิดว่าการที่ขึ้นไปตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีโอกาสแล้วนะครับผม คือค่อนข้างที่จะยากเนาะ แต่ โบกเขาก็ให้ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เนี่ยเป็นจุด จุดต่ำสุดของเขานะครับผมเนาะ เนี่ยช่องตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแคบแล้วนะครับผม เด้งขึ้นไปสัก ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์เนี่ย มันก็ยังคงพอที่จะ มีโอกาสอยู่ สิบหกบาทแปดสิบตังค์เนี่ยก็ยังคงมีโอกาสอยู่นะครับผม อืม ตอนนี้ สิบสาม บาทเนาะ อ่า ก็พื้นที่ที่เขาจะขึ้นไปเนี่ย อย่างตรงนี้นะครับผมเปิดแก็บทิ้งไว้นี้ก็ยังไม่ปิดนะครับผม ไม่ช้าก็เร็ว ยังไงซักเขาก็ต้องขึ้นไปปิดนะครับ อยู่ตรงเมาส์ผมบริเวณนี้เนาะ อืม ก็ต้องอัปเดตกันต่อไปสำหรับ STGT นะครับผม ก็สำหรับคนที่อยู่นานๆก็เนี่ยฮะ มีปันผลนะครับ Dividend Yield สามสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนนี้ ปันผลปีหนึ่งก็สี่รอบนะครับ นะ ใครสำหรับแบ่งไม้รอได้นะครับผมก็คงจะไม่ติดขัดอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าจุดบัตทอมของเขาที่โบกเขามองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแคบแล้ว เดี๋ยวกางวอลลุ่มใบไพ่สักหน่อย นี่ราคาสะสมของเพื่อนก็จะอยู่บริเวณ สามสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ สี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับที่ถือ STGT อยู่นะครับผม คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมในตลาด หลักทรัพย์บ้านเรานะครับผมเนาะ ก็อาจจะมีธุรกิจใหม่ๆที่ต่อยอดแล้วสร้างผลกำไรแล้วเขาอาจจะขึ้นไป วัดบริเวณไฮเดิมก็ได้นะครับผมเนาะ ก็ต้องตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม กด Subscribe ไว้เลยสำหรับ หุ้นสามตัวนี้นะครับผม BROOK TTB แล้วก็ STGT ผมก็จะกลับมาอัปเดตแน่นอน นะครับผม อัปเดตเรื่อยๆนะครับผมก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับผม เนี่ย อาร์ เอส ไอ ของเขาทำ Divergence นะครับผม คือโอ้เขาทำ Divergence มายาวนานมากๆเลยนะ อืม เจนแล้วเจนอีกนะครับผม ต้องมีจังหวะกลับตัวให้เห็นสวยๆบ้างนะครับผม แต่หัวใจหลักสำคัญนะครับผม ไม้ที่เราจะเข้าเนี่ยเราต้องแบ่งให้ดีๆนะครับผม เราต้องมี Money Management นะครับ สภาพคล่องต้องมีนะครับผม <laughs> เพื่ออะไร ถ้าเราไม่ตัดขาดทุนนะครับผม เราก็จะได้มีกระสุนในการถัวเฉลี่ยเนาะ แก้เกมเวลาเขาเด้งแล้วก็แก้เกมกันไปเรื่อยๆนะครับผม นะ โอเค สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ของหุ้น สาม ตัวนี้ก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมเนาะมาแชร์ความคิดกันนะครับผมแชร์ ความรู้กันนะครับเราจะได้อยู่ในตลาดพวกนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะ ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยกลับมาอัปเดตแน่นอนไม่ผิดหวังแน่ๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับผม